ใจพระกตาเนาะแล้วก็อยู่ในเครือสภา แต่ว่าในการอยู่ในเครือสภานี้ การเผชิญและการได้สัมผัสกับไฟครั้งนี้เป็นสิ่งที่ หมายความว่าก้าวอยู่ในเงาความตายนะครับ เพราะว่าเมื่อ ป่วยเป็นเวลา2 เดือน แล้วก็เข้าโรงพยาบาล พอเข้าโรงพยาบาลเสร็จ แพทย์ก็ได้ลงความเห็นว่า เป็นมะเร็งที่ ไต แล้วก็ที่ปอดแล้วก็ที่ตับด้วยและเป็นระยะที่4ด้วย ก็ ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่มีทางอื่น นอกจากไฟของพระเจ้าที่จะเผาแล้วก็จะทำลายสิ้นไป แล้วก็เมื่อข้าพเจ้าเผชิญเนี่ยข้าพเจ้ารู้ดีว่า มันไม่ใช่ โรคภัยไข้เจ็บแต่มันเป็นผีเป็นวิญญาณชั่วที่เข้ามารบกวนในชีวิต แล้วก็ เป็น พระคุณความรักของพระเจ้าและเป็นโอกาสของพระเจ้าที่ได้มีโอกาสได้ เจอกับ น้องจอยที่ ไปที่โฮเรบ แล้วก็เวลาเดียวกันคืนนั้นก็ รับทราบว่าอาจารย์หน่อย จะไปที่นั่นด้วย เราก็คุยกับลูกสาวว่าขอไปส่งพ่อด้วย อยากจะไป อยากจะ รับการรักษาด้วยไฟเพราะว่า พ่อรู้ดีว่า ถ้าพ่อไม่ได้รักษาด้วยไฟพ่อจะอยู่ไม่ได้ ว่าพ่อจะต้อง เพราะมันจะทำลายชีวิตของพ่อแน่ๆก็ขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่คืนนั้นแล้วก็ไป แล้วก็อธิษฐานแล้วก็ขับไล่ วิญญาณชั่วที่อยู่ในร่างกาย แล้วก็ในแต่ละคืนแต่ละคืนก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทีนี้ ก็ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็อาจารย์หน่อยว่า ถ้าอาจารย์จะไปก็ต้องไปสุดๆถ้าไม่ไปสุดๆมันเอาอาจารย์แน่ ผมก็เลยตัดสินใจว่า อย่างไรก็แล้วแต่ จะไม่หันหลัง จะเดินในไฟ เพราะพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอยู่กับ ทีมงาน ที่ได้พบกันที่ภูเขาโฮเรบแล้วก็ได้ตามมาที่กรุงเทพแล้วก็สุดท้ายก็นางจอยก็ได้เปิดบ้านให้พักผ่อนแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีอันนี้ก็เป็นพระคุณความรักของพระเจ้าและเมื่อได้สัมผัส ทุกๆคนที่ ในคริสตจักรแห่งนี้ได้เห็นถึงพระคุณความรักของพระองค์ถึงแม้เราไม่เคยรู้จักกันแต่ก็มีทุกท่านยกมือสวัสดีอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้า ประทับใจและก็ได้รับการรักษาจากพระเจ้าดีขึ้นเป็นลำดับครับมาถึงวันนี้ความเจ็บปวด อย่างอื่นไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่า ก็ตั้งใจว่าจะเดินกับพระเจ้าจนถึงที่สุดนะครับในการที่จะเดินในไฟของพระเจ้าแล้วเพราะว่ามีพี่น้องอีกมากมายที่เขาเองไม่ได้สัมผัส และก็มีความตั้งใจว่าหลังจากนี้ถ้าหายดีแล้วก็จะร่วมรับใช้กับพระเจ้ากับทีมนะครับกับพี่น้องชนเผ่าหลายๆเผ่าครับ อันนี้เป็น สิ่งที่ข้าพเจ้าเองประทับใจครับ
ก็สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่จริงติดตามอาจารย์หมอมาหลายปีแล้ว อาจารย์หมอไปที่เชียงรายได้เข้าไปร่วม ติดต่อกัน3 ปีนะคะ แล้วก็ชวนสามีไปร่วมด้วยแต่สามีช่วงนั้นก็รับใช้ในเครือข่ายสภาก็ไม่มีเวลาไปนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ไฟของพระเจ้า ได้มา เยียวยารักษาครอบครัวของเรา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกสาวคนโตนะคะ ก็เขาก็เจอกับปัญหามากมาย แต่เมื่อเขามาสัมผัสไฟของพระเจ้า เขาก็กลับมา แล้วก็เขาก็ชวนพ่อแม่ เพราะว่าเราขัดช่วงไปหลายปีในการที่อาจารย์หมอไม่ได้มาเมืองไทยด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ <coughs> ขอบคุณพระเจ้า วันนั้นที่ภูเขาโฮเรบ ทีมงานของน้องจอยไป รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่2นะคะ แล้วก็พ่อต้องติดภารกิจ แล้วก็พ่อไม่ได้ไปรู้สึกว่าผิดหวังมาก แล้วก็ร้องไห้โฮเลยพ่อ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือที่อาจารย์หมอมาที่เชียงใหม่ ก็เราตั้งใจว่าเราจะไปเป็นครอบครัว แต่พ่อก็ไม่ได้ไปอีก ที่จริงพ่อล้มป่วยลงแล้วนะคะ แต่พอดีลูกชายกลับมาแล้วก็จะไปเยี่ยมญาติที่เชียงใหม่ แล้วก็พ่อก็ไม่ได้ไป ก็แม่ก็ รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจมาก แล้วทีนี้ พอเราไปรับไฟที่ ภูเขาโฮเรบจากอาจารย์หน่อย แล้วก็อาจารย์คมเอกด้วย2รอบนะคะ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็ไปรับที่เชียงใหม่จากอาจารย์หมอ เรากลับมาแล้วก็ สามีก็ป่วยหนักมากตอนนั้น เขาแทบจะเอา ชีวิตไม่รอด เพราะว่า เขาปวด เขาเจ็บปวด แล้วก็โดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ย ผีมารซาตานโจมตีเนี่ย เขาจะแข็งไปหมดทั้งตัวเวลาเราทุบที่ข้างหลัง เหมือนกับทุบก้อนหินนะคะ แล้วก็ เราก็เอาไฟจากอาจารย์หมอไปวาง แต่ว่าเรายังมีข้างในอีกอะไรอีกเยอะแยะใช่ไหมคะ ทุกครั้งที่อาจารย์หน่อยหรือว่าอาจารย์คมเอกวางเนี่ย ผีจะออกทุกครั้งเลย ผีหลายตัวด้วย แล้วก็ ตอนอาจารย์หมอมา เพราะว่าคนเยอะใช่ไหมคะข้าพเจ้านั่งแถวข้างหลังสุดข้าพเจ้าทั้งไอทั้งอ้วกจนมีคนมาแตะข้างหลังว่า จะรับไฟไหมบอกว่ารับเขาบอกว่าถ้ารับไฟก็ไปอยู่ต่อไปต่อแถวข้างหน้าเพราะแถวที่ข้าพเจ้าอยู่นั้นน่ะข้าพเจ้ามัวแต่ไอก็แต่อ้วกแล้วก็ไม่ได้มองดูใครเลยก็ปรากฏว่าแถวที่ข้าพเจ้าอยู่นั้นไม่มีใครแล้วเหลือแต่ข้าพเจ้าคนเดียวแล้วเขาก็มาแตะให้ไปนั่งต่อที่ข้างหน้าแล้วก็ข้าพเจ้าก็ไปนั่งต่อเพราะว่า เรารับสองรอบใช่ไหมคะแล้วทีนี้ ข้าพเจ้า เป็น มีบรรพบุรุษที่เป็นจอมขมังเวทแล้วก็ทำให้ ข้าพเจ้าเนี่ย อาจารย์หน่อยกับอาจารย์คมเอกบอกว่าเรารับมาเต็มๆเพราะฉะนั้น ก็ต้องขับอีกหลายรอบโดยเฉพาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่บ้านเราสองคนคุยกันแล้ว เราจะกลับไปแล้วก็เราจะไปทำลายให้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นสื่อที่ มันเปิดให้มันเข้ามาแล้วก็ทำลายเรานะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ทีมงานที่นิวไวที่รักเราแล้วก็เป็นห่วงเราแล้วก็ให้โอกาสเราในการที่ โดยเฉพาะอาจารย์หน่อยกับอาจารย์คมเอกนะคะท่านเราไม่ได้เป็นสมาชิกของท่านแต่ท่านมีความเมตตาเรามากแล้วก็ท่านเป็น ผู้รับใช้พระเจ้าที่อ่อนสุภาพคุยกับเราแบบ นุ่มนวลนะคะแล้วก็ อาจารย์หน่อยกับอาจารย์คมเอกเป็น ลูกของอาจารย์ดากับอาจารย์ หมอวรุณด้วยใช่ไหมคะเราจะเห็นถึงอาจารย์ดากับอาจารย์หมอวรุณก็สุภาพมากนะคะ ท่านเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่น่ารักมากนะคะ งามสง่าด้วยนะคะเรารู้สึก ว่าเรามาถูกทางเพราะว่า ความโปรดปรานของพระเจ้าแล้วก็พระเมตตาคุณของพระเจ้าด้วยนะคะแล้วก็เราทั้งสองคนคุยกันว่า เราจะไปให้สุดๆนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ไปสุดๆเนี่ยมันเอาเราตายแน่นะคะเพราะว่าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่างขอพระเจ้าอวยพรค่ะ